ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์หรือนวนิยายวิทยาศาสตร์นั้นนอกจากจะนำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีสุดล้ำแล้วยังมีการผสมผสานเข้ากับจินตนาการและความเชื่อ เพื่อสร้างความน่าตื่นเต้นและนำเสนอแง่มุมที่สยดสยองน่ากลัวนำเอาด้านมืดของตัวละครที่เป็นปีศาจสัตว์ประหลาดหรือที่เรียกกันว่า monster มันโลดแล่นอยู่บนภาพยนตร์ครับ
ผมชอบฮักครับ มันดูแข็งแข็งแรงมีพลังดี แล้วก็เก่งวิทยาศาสตร์ด้วย
Walking Dead นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับไวรัสที่แพร่ระบาดแล้ว มันทำให้เราคิด คิดว่า ถ้าไวรัสตัวเนี้ยมันมีอยู่จริงแล้วเราจะอยู่ยังไง
ตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับท่านแรกคือดร.นำชัยชีววิวัฒน์นะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารวิทยาศาสตร์สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับส่วนท่านที่สองนะครับเป็นผู้กำกับสายเลือดใหม่หนุ่มหน้าตาดีที่คลุกคลีอยู่กับกองถ่ายภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือคุณชายอดัมหรือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดรนำชัย ชีววิวัฒน์จบการศึกษาปริญญาเอกด้าน molecular genetics จากคุมาโมโตะ University ประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อวิทยาศาสตร์ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นอกจากนี้ ดรนำชัยยังมีผลงานเขียนและบทความตีพิมพ์ในนิตยสารอีกหลายฉบับให้ติดตามกันอีกด้วย หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล หรือคุณชายอดัม จบการศึกษาด้านการสร้างภาพยนตร์จากประเทศออสเตรเลีย แม้จะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น แต่ก็มีแนวทางของตัวเอง นอกจากนี้ คุณชายอดัมยังเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายเทคนิคการสร้างภาพยนตร์ให้แก่มหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่ง และยังเป็นนักจัดรายการวิทยุอีกด้วย
แล้ววันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องของ สัตว์ประหลาดเรื่องของ monster นะครับซึ่ง
ครับครับ
เราเห็นกันมาตั้งแต่เล็กยันโตมีหนังสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยากจะถามก่อนเลยว่าสำหรับทั้งสองท่านเนี่ย สัตว์ประหลาดหรือ monster มีความหมายว่ายังไงครับ
สำหรับผมเหรอฮะ คือสัตว์ประหลาดความจริงแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตผมผมคิดแค่นี้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่
ครับ อืม
ถ้าอยู่ในกรอบเกณฑ์ที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบมาก่อนไม่เคยรู้จักมาก่อนเราตีความสิ่งเหล่านั้นว่าสัตว์ประหลาดเสมอ
ครับ อืม แล้วสำหรับอาจารย์นะครับ
เออเวลาพูดสัตว์ประหลาดเนี่ยโดยนัยยะทางภาษาเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงตัวอะไรที่แปลกออกไป ทีนี้ในความหมายของไทยมันก็กว้างมากนะครับ
อืม
แต่พอไปจับกับว่าเราเราแปลเราใช้คำนี้มาแทนคำว่า monster เนี่ยในในฝรั่งเนี่ยมันจะมีลักษณะว่าเป็นแฝงความน่ากลัวอยู่
อืม
แฝงความน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็มีความดุร้ายบางอย่าง
อืม
โดยในความรู้สึกเรานะครับ
ครับผม
ก็จะมีนัยยะต่างกันนิดหน่อยครับ
อืม ครับผม มีมีสัตว์ประหลาดที่ที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
เวลาพูดถึงสัตว์ประหลาดเนี่ยตัวที่คลาสสิกที่สุดเนี่ยต้องพูดถึงไอตัวประหลาดในในแฟรงเกนสไตน์หลายคนอาจจะไม่ทราบนึกว่าไอตัวนั้นนะชื่อแฟรงเกนสไตน์ซึ่งไม่ใช่
ครับ ครับ อืม
คนที่สร้างคือด็อกเตอร์ซึ่งฟื้นชีวิตไอซากศพอันนี้ขึ้นมาเนี่ย
ด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์
คือด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกเจ้าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเป็นแฟรงเกนสไตน์ monster
อืม
ก็คือใช้คำว่า monster เป็นตัวเรียก
ครับ
ฉะนั้นเวลาพูดถึง monster เนี่ยก็ตัวหลักผมจะนึกถึงตัวนี้ก่อน แต่ว่าในโลกสมัยใหม่เนี่ยมันก็มี monster ตัวดังๆ ซึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างอย่างก็อดซิลล่าก็เป็น monster โดยนัยยะเหมือนกัน
ครับ แล้วสำหรับพี่อดัมอะครับ
ผมชอบก็อดซิลล่าเป็นการส่วนตัวมากเพราะก็อดซิลล่ามีสองยุค
ครับ
ผมใช้คำว่าสองยุคยุคยุคหนึ่งที่เรารู้จักกันในในยุคโตโฮของภาพยนตร์โตโฮของ
อ่า ก็อดซิลล่าญี่ปุ่นอ่า
ญี่ปุ่นซึ่งท่านั้นจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ที่เข้ามาอาศัยบนโลกนะฮะแต่แต่ก็อดซิลล่ายุคหลังที่เป็นยุคฝรั่งเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกสิ่งแวดล้อมดีกว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมบนโลกทำให้สัตว์ที่อยู่บนโลกเดิมมีการเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ ครับ มีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะมีสิ่งมีชีวิตแบบก็อดซิลล่าอยู่จริง
เออเวลาเวลาพล็อตเรื่องมันเกิดขึ้นมาว่ามีมีรังสีหรือมีสารอะไรมากระตุ้นให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่เนี่ยความจริงมันมัน
ๆอืม
based on true story เลยนะ
ครับ
คือเราสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่โดยการฉายรังสี แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ทำกันเป็นปกติ
อืม เหรอครับ
ที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็มีการฉายรังสีพวกเมล็ดพันธุ์เพื่อให้มันเกิดเป็นต้นใหม่ๆ แต่ประเด็นก็คือว่าส่วนใหญ่มันไม่กลายมันไม่กลายเป็นอะไรที่แปลกออกไปจนจนจนทำให้เราตะลึง ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแปลกแล้วมันก็จะตาย
อืม
แต่ถามว่าก็อดซิลล่าเนี่ยกลายอยู่ดีๆสัตว์ mutate กลายพันธุ์เพราะว่าโดนรังสีอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไปได้ครับเราเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นปกติ แต่แต่อย่างที่บอกโอกาสมันต่ำมาก
ครับ ครับ
เพราะปกติมันจะเปลี่ยนไปนิดเดียวแล้วมันก็อยู่ต่อไปได้ แต่ถ้าเปลี่ยนเยอะมันมักจะตาย
ถ้าอย่างอย่างอย่างเคสที่มีอยู่จริงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างเพราะกัมมันตภาพรังสีเป็นยังไงอะครับ
ครับ เพราะอย่างอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์สมมุติว่าเอาไปฉายรังสีปุ๊บอาจจะมีถ้าเป็นดอกไม้ก็อาจจะสีเปลี่ยนเพราะว่ากระบวนการเกิดสีเนี่ยมันควบคุมโดยสารพันธุกรรม
เหรอครับ
หรืออาจจะให้ผลดีขึ้นหรือในทางกลับกันอาจจะไม่ให้ผลกลายเป็นหมันไป
อืม ครับ
เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยครับ
เออ อะไรทำให้ภาพยนตร์ที่ เป็นสัตว์ประหลาด อย่างเช่นก็อดซิลล่าเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก
เอ่อผมคิดว่าหนึ่งเลยคืออาจจะเป็นเพราะว่าเอิ่มการมองเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปจากจากมุมมองอีกอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
นะครับผมเวลาเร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 ียกเราเรียกมุมมองแบบนี้ว่าเขาเรียกเป็นเป็นพล็อตประเภทหนึ่ง Deus Ex Machina คืออยู่ดีๆมีสิ่งบางสิ่งโผล่เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงสภาพที่เราเรารู้จัก
อืม ครับ
เป็นอย่างดีเป็นโดยสิ้นเชิง
อืม
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะรู้สึกอย่างไร เราจะเป็นอย่างไรเราจะเราจะตอบโต้กับสิ่งเหล่านั้นอย่างไร ผมยกตัวอย่าง Battle of Los Angeles เป็นหนังที่ที่สนุกมากนะว่าอยู่ดีๆ
อืม ครับผม
มนุษย์ต่างดาวบุกเข้ามาโป้ง แล้วก็ลอสแองเจลิสถล่มหมดเลยความรู้สึกของคนเป็นอย่างไร
ครับ
หรือหรือในกรณีเดียวกัน reaction ที่ต่างกันกับอีกภาพยนตร์อีกเรื่องที่คือพล็อตเหมือนกันเลยนะ District ไนน์ แต่ในที่นี้ไม่ได้มาบุก
ครับ
แต่มาขอลี้ภัย
อืม
สัตว์ประหลาดเหมือนกัน แต่มาขอลี้ภัย คนรู้สึกยังไง คนในแอฟริกาในโยฮันเนสเบิร์กเนี่ย
ครับ
รู้สึกอย่างไรต่อ สัตว์ประหลาดที่มาขอลี้ภัยตรงตรงนี้ ดังนั้น experience ก็แตกต่างกัน ถ้าสิ่งเหล่านั้นดูแข็งแกร่งกว่าเรา ถ้าสิ่งเหล่านั้นดูอ่อนด้อยกว่าเรา ถ้าสิ่งเหล่านั้นแปลกออกไป คือเราได้พบกับ environment หรือ experience ใหม่ๆ กับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วมนุษย์จะมีความรู้สึกอย่างไร
อืม
เนี่ยแหละฮะคือคือสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์ดูมีความสนุกมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะ imagine ได้มากขึ้นว่าในโลกของเราการตอบโต้กับสิ่งมีชีวิต การคิดถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ การคิดถึง experience อื่นๆเนี่ยเรามี
ครับ
possibility อย่างไรได้บ้าง เรามีความเป็นไปได้อย่างไรได้บ้าง
ครับ
นะและตรงนั้นนะคือความสนุกที่คนอยากอยากรู้ฮะ
อืม
จริงๆเป็นแกนของของเรื่องไซไฟทั้งมวลเลยนะฮะอะไรจะเกิดขึ้นถ้าตั้ง
ครับ ครับ
ใช่
โจทย์อย่างนี้ขึ้น มา
what if
ก็อะไรจะเกิดขึ้นถ้าทีนี้มันไปไกลกว่านั้นอีกสำหรับไซไฟเมื่อเทียบกับหนังทั่วไปก็คือว่าในบางเรื่องเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงไม่ได้เลยหรือว่าอาจจะเกิดในอีกอนาคตไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี
อืม อืม เรามาพูดถึงสัตว์ประหลาดอีกประเภทหนึ่งกันนะครับ ก็คือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตำนาน เสมือนมันจะไม่มีอยู่จริง
ครับ
แต่ก็แต่ก็มีคนพบเห็นอย่างเช่นนะครับมันมีคนบอกว่าเห็นพญานาค เห็นครุฑหรืออย่างดังที่สุดเลย ก็คือการเห็นเนสซี่ Loch Ness Monster นะครับที่สกอตแลนด์
ครับ
สิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยหลายๆ คนบอกว่าคือไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะมีไดโนเสาร์ล้านกว่าปีละยังคงอยู่บนโลกนี้โดยที่เราไม่รู้
มีโอกาสครับแต่ว่าโอกาสมันน้อยมากนะครับ
ครับ
จริงๆตัวอย่างมีตัวอย่างหนึ่งซึ่งรู้จักกันสามัญมากนะครับทั้งในต่างประเทศและแม้แต่คนไทยก็อยู่ในบทเรียนก็คือตัวปลาซีลาคานนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้อายุแก่กว่าไดโนเสาร์คืออายุมันประมาณอยู่ในตั้งแต่ช่วง สี่ร้อย ล้านปีที่แล้วไดโนเสาร์นี่ยัง
อืม
หกสิบห้า ล้านปีอัพนะครับแล้วแล้วที่สำคัญของซีลาคานก็คือมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างน้อยมาก
ครับ ครับ
มันเป็นปลาที่โชคดีมากไปอยู่ในบริเวณซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมน้อยมากฉะนั้นมันแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครั้งแรกที่เห็นมันก็คือนักวิทยาศาสตร์ก็จำได้ว่า
อืม
<laughs> มันเหมือนในฟอสซิลเลย
<laughs> แล้วอย่างอย่าง Loch Ness Monster เองอะครับ
ถ้าถามท่านอย่างอย่างถามผมว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าผมคิดว่า คือมันมันความเป็นไปได้คือมีแต่ว่า
อืม
แต่ว่าถามว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าก็ต้องมองจากในแง่ความเป็นจริงอย่างล็อกเนสถูกถูกถูกกันจากพื้นที่อื่นมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็มันถูกสำรวจทั่วแล้ว
อืม ครับ
นะฮะใช้ใช้วิทยาศาสตร์ประเมินแล้วมันเป็นไปไม่ได้ตรงนี้แล้วมีคนออกมาบอกเองว่าผมโกหก สิ่งที่เกิดขึ้นคือถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมีแหละฮะแต่ว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะฮะ
เพราะอย่างพอพูดถึง Jurassic Park เนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้สึกเหมือนผมคือตอนแรกที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมา ตื่นตาตื่นใจมาก
ครับ
ทุกคนอยากรู้ว่าไดโนเสาร์ถ้ามีตัวตนอยู่ในโลกความเป็นจริงจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่า Jurassic Park สามารถเป็นเรื่องจริงได้ จะอยากให้มี Jurassic Park อยู่ไหมครับ
โอ้ก็น่าสนุกนะครับ แต่คงต้องเลือกสายพันธุ์นิดนึง เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่
ครับ
จริงๆตอนนี้เทคโนโลยีผมเคยเขียนวิทยาศาสตร์ของ
อืม
Jurassic Park ไว้ด้วย ก็คือว่า ตัวตัวทฤษฎีถ้าเอาแบบในหนังเนี่ยก็คือเอาเลือดของยุงมาเนี่ยมันก็จะมีข้อแม้มีความเป็นไปได้ต่ำมากๆนะครับ
อืม ครับ
ก็เข้าใกล้ศูนย์มากๆ แต่ว่า
อืม
มันมีวิธีสร้างไดโนเสาร์ได้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งถ้ามีตังมีความอดทนมากพอเนี่ยมันจะสร้างได้
ฮะ
คือปัจจุบันเรารู้ว่าเรานกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับไดโนเสาร์มากที่สุดเป็นลูกหลานไดโนเสาร์ว่าอย่างนั้น
ครับ
เราเรารู้พันธุกรรมทั้งหมดของนกหลายชนิดละเริ่มมีการทำอ่าน ดี เอ็น เอ รหัส ดี เอ็น เอ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเอาพันธุกรรมเนี่ยมาจัดเรียงนะเนี่ยแล้วพยายามสร้างสร้างไอตัวไอแผนที่นะครับต้นตระกูลมาแล้วไล่กลับขึ้นไป
ครับ
ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมทีละนิดทีละนิดเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนให้ให้นกในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นมีลักษณะคล้ายเป็นไดโนเสาร์มากขึ้นมากขึ้นทำได้ในทางทฤษฎี
ครับ ครับ อืม
แต่ต้องมีเงินและความอดทนนะฮะใช้ตังค์เยอะโครงการใช้
แต่ต้องมี
Sequential ไล่กลับไป
ตังค์ กลับไปครับ
โอ้โห แล้วพี่อดัมอะครับ
ผมไม่มองไกลไปถึงขั้นไดโนเสาร์แล้วครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนักเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งคุณเบอร์นาร์ดบีกูสนะฮะเขาไปขุดในที่เป็นรู้สึกจะแถวรัสเซียหรือไซบีเรียข้างบนนู้นเลยแล้วไปเจอ
ครับ
แมมมอสที่
ครับ
ที่สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆสมบูรณ์มากๆแล้วตรงนี้เนี่ยคิดว่าในความเป็นเป็นไปได้นะคือเราสามารถที่จะที่จะ
อ๋อ ครับผมใช่
breeding มันกลับมาได้คือด้วยด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วสามารถที่จะเลี้ยงด้วยด้วยวิธีการแบบเดียวกับกับช้างหรือว่ามันสามารถที่จะเอาไปฝากครรภ์กับช้างอะไรพวกนี้ได้คือคือผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงสุดที่เราจะย้อนไปถ้าย้อนไปมากกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าสภาพสภาพ
อืม ครับ
สังคมหรือสภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเอื้อให้กับให้กับสัตว์ในยุคโบราณเพราะไม่งั้นมันคงไม่สูญพันธุ์ถูกไหมครับก็เลยอยากคิดว่าถ้าเป็นไปได้อยากอยากเห็นตัวแมมมอสนี่แหละกลับมาครับ
ฮะ อืม
ซากที่เจอสมบูรณ์มากนะครับ ผมว่ามีโอกาสสูงที่จะ
เหรอครับ
ได้เห็นครับ
มีสัตว์ประหลาดที่ น่ากลัวเป็นพิเศษที่พี่อดัมพูดไปแล้วก็คือ
ครับ
เอเลี่ยน
ครับ
ซึ่งหลายๆคนกลัวว่าจะเป็นเหมือน Battle in of Los Angeles หรือว่าจะเป็นเหมือน ไอ ดี โฟร์ หรือว่าจะเป็นโอ้โห
โลก โลกโลกเรานี่โชคดีครับในความเป็นจริงแล้วคือโลกโลกเราโชคดีกว่ากว่ากว่าหลาย
ครับ
ๆ ที่ในจักรวาลมาก
ครับ
เพราะว่าโลกเรามีมีชั้นบรรยากาศนะฮะ
ครับ
ใช่
ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนเนี่ยยานคุณแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยคุณเข้าชั้นบรรยากาศมาคุณคุณจบเห่หมดนะฮะแม้กระทั่งมนุษย์เองก็
อืม อืม <laughs> เออ
พบว่ามันเป็นความยากลำบากมากๆที่จะเอาตัวเองออกไปจากชั้นบรรยากาศ
ครับ
และกลับมาสู่ชั้นบรรยากาศ
อืม
ใช่
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วในความเชื่อของผมผมไม่ค่อยคิดถึงไม่ค่อยคิดถึงเอเลี่ยนในในรูปแบบที่เป็นเอเลี่ยนจริงๆแต่ผมคิดถึงว่า
ครับ
มันเป็นความเป็นไปได้ผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่ามีความเป็นไปได้ที่ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นอกโลกแต่ถ้าถามว่าใช้เขาใช้คำว่า
อืม
intelligence หรือสิ่งมีชีวิตที่มีความฉลาด
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมคิดว่ายังเป็นไปได้ยากเพราะว่าในในจักรวาลแต่ละที่เนี่ยพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้เอื้อให้
ครับ
ให้มีสิ่งมีชีวิตที่ที่ฉลาดแบบในมนุษย์ที่ถือว่าเป็นอะไรที่ที่แบบวิเศษมากที่อยู่ดีออกมาแล้วมีกล้องมีคุณมีผมมานั่งเก้าอี้ได้เนี่ยคือเป็นอะไรที่ที่เหลือเชื่อมากๆแล้ว
วิเศษมาก ครับ <laughs>
นะและไอ้ความเหลือเชื่อตรงนี้นี่ถามว่า possibility มีความเป็นไปได้ไหมจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นไอ้ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์เลยค่ะ
ครับ
มันถือว่าเป็นไปได้แต่
อืม
เจอไหมก็คงเป็นไปได้ยากผมใช้คำนี้
ครับ
มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีได้แต่อาจจะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาว
ครับ
เพราะว่าโอกาสมันมีสมการอยู่อันหนึ่งเขาเรียกสมการเป็น Drake equation เป็นสมการซึ่งใช้ทำนายว่ากว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาระดับเราเนี่ย
อืม
ไอ้ตัวเลขความเป็นไปได้เนี่ยมัน drop ลงมหาศาลเลยแล้วผมบอกเลยว่าถ้าเขามาถึงเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างในหนังไอ
อืม
ดี โฟร์ มาถึงก็ไประเบิด ไประเบิดไอ้
อืม
White House อะไรเงี้ยผมว่าเป็นเป็น concept หนังที่ที่ดูสนุกแต่ nonsense มากคือ
ครับ
คุณลองนึกภาพว่าเราส่งยานอะไรต่อมีอะไรของเราไปเนี่ยไปลงดาวอังคารไปบินผ่านพลูโตอย่างเงี้ย
อืม
เราเคยวางแผนไหมไปถึงให้ระเบิดทันทีอะไรมัน
ให้ระเบิดก่อน
<laughs>
nonsense มากไปถึงใช้พลังงานมหาศาลไปลำบากลำบนแล้วไปถึงก็ไประเบิดเขา
เออ
ไม่ make sense เลย
ครับฉะนั้นคือถ้าเกิดมีจริงๆมาหาเราจริงๆคงจะเป็นในแง่ของการศึกษาเหมือนที่เราเรา ทำกับการสำรวจอวกาศตอนนี้ ต่อไปเรามาพูดถึงสัตว์ประหลาดอีกประเภทหนึ่งคือ สัตว์ประหลาดที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์อย่างเช่นเต่านินจา
ครับ นินจาเทอร์เทิล
ฮะ
X-Men ทั้งหลายเนี่ย อันนี้เนี่ยมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรที่สามารถอธิบายได้จริงไหมครับ
ไม่มีครับไอ้พลังอำนาจวิเศษอยู่ดีๆทำได้เนี่ย
ครับ
ทำไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่า
อืม
บางอย่างเนี่ย
ครับ
อาจจะพอทำได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นความสามารถซึ่งผมยกตัวอย่าง สมมุติว่ามีมนุษย์กลายพันธุ์สักคนแล้วเขาสามารถมีมีสายตาที่ฉับไวกว่าคนทั่วไป สามารถมองและจับการเปลี่ยนแปลงของใบหน้า การเปลี่ยนแปลงของรูม่านตา การขยับปากอะไรได้เร็วกว่าคนทั่วไปแล้วเราจำได้แม่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเป็นนักสืบที่เยี่ยมมาก หรืออาจจะไปช่วยกรมตำรวจเวลาสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่พอเป็นไปได้
ครับ
แต่ไอ้ไอ้กลายพันธุ์แล้วแล้วไปจุดไฟติดไปทำน้ำแข็งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นึกไม่ออกเลยว่าจะทำได้ไง
พี่อดำอะครับ
ในศาสตร์ของภาพยนตร์เองก็จะมีคำพูดว่า superhuman
ครับ
superhuman คือคือมนุษย์ที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ทั่วไป
ครับ
ใช่ไหมฮะอันที่อันต่อมาคือประเภทที่เป็นเรื่อง mutation หรือ mutant เนี่ย
ครับ
พวกนี้ก็คือคนที่ถูกกลายพันธุ์
อืม
นะฮะแล้วทีนี้อันอันอันสุดท้ายคือคือคือเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เหนือธรรมชาติแล้ว
อืม
นะไอ้คำว่ามนุษย์เหนือธรรมชาติเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากจริงๆนะผมว่าผมคิดว่าคงยากคือภาพยนตร์พยายามที่จะเอาเอา
ครับ
element ต่างๆมาใส่เพื่อให้มนุษย์เหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่ที่ดูวิเศษไปนะตามตามความเชื่อเดิมของของคนทั่วไปว่าเราเชื่อในในสิ่งที่อยู่เขาเรียกว่า supernatural คือสิ่งที่ที่อยู่นอกเหนือจากจากสิ่งที่เราเรารู้คือร่างกายของคนเราทุกคนเหมือนกันก็จริงแต่ก็มีความแตกต่างกันนะมีความแตกต่างกันในใน
อืม
ดี เอ็น เอ ก็คือบางคนดีกว่าบางคนบางคนวิ่งได้เร็วกว่ามีกล้ามเนื้อมากกว่าพอเป็นหนังเราแค่เราแค่ amplify ตรงนี้เราแค่ขยายความตรงนี้ให้มันให้มันมากขึ้นเพื่อที่คนจะได้รู้สึกถึงถึงประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงที่แบบเหาะเหินเดินอากาศได้เนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากจริงๆเพราะมันไม่มี
ครับ
เรื่องเหาะเนี่ยน่าสนใจมากคือผมเคยผมเคยพยายามวิเคราะห์เรื่อง
วิทยาศาสตร์ รองรับ
ปักษาวายุใช่ไหมที่ที่เป็น
นะฮะที่เป็นมนุษย์มนุษย์ครุฑ
ครับ ประเด็นคืออย่างนี้
ครับ
คนเราเนี่ยมียีนสารพัดยีนเลยแล้ว เขาพบว่ายีนเราเนี่ยเมื่อเทียบกับหนูเทียบกับแมลงหวี่หลายอย่างเนี่ยเรามีเหมือนมันเลยเพียงแต่มันไม่ทำงานทีนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่าเราอาจจะสร้างปีกก็ได้ถ้ากระตุ้นอย่างถูกจังหวะถูกวิธีสร้างปีกได้นะแต่ว่าถึงสร้างปีกมันก็ยังยากอีกไม่ใช่อยู่ดีๆมีปีกแล้วจะบินได้นะการที่นกบินได้เนี่ยมันจะต้องมีมี
อืม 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 ครับ
air sac มีมีมีถุงลมที่ทำให้ตัวเบาแล้วตัวกระดูกเนี่ยมันจะต้องกลวงจะต้องมีน้ำหนักเบามากคือต่อให้มนุษย์เรามีปีก
อืม ครับ
เหมือนนกขึ้นมาทันทีเพราะเรากระตุ้นให้เกิดปีกขึ้นเราก็บินแบบนกไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเราจะต้องมีร่างกายแบบนกมันถึงจะบินแบบนกได้
อืม ครับ
ฉะนั้นโอกาสอย่างถ้ามนุษย์ไปกลายพันธุ์เนี่ยอยู่ดีๆมี mutate ไปแล้วมีปีกขึ้นมาเนี่ยบินไม่ได้
คงเหมือนนกกระจอกเทศมากกว่า อารมณ์อารมณ์คงประมาณ
<laughs> มีปีกแต่บินไม่ได้
ครับ ถามพี่อดัมหน่อยดีกว่าครับว่า ทำไมคนเราถึงได้สนใจกันที่เราจะเป็น X-Men เป็นยอดมนุษย์ขนาดนั้นนะครับ
คือถ้าว่าตามพื้นฐานมนุษย์จริงๆอะฮะคือแม้กระทั่งคนทำหนังเองนะฮะเราเราจะเราจะเรียนรู้ตรงนี้มาโดยตลอดว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีความเท่ากันผมใช้คำนี้นะ
ครับ อืม
คือมันมีคนคนหนึ่งชื่อมาสโลนะฮะเขาเขาเขาตั้งเป็นกฎขึ้นมาว่ามันมี ความ
Hierarchy of needs
hierarchy of need ถูกต้องเลยนะฮะคือมันเป็นว่าคนเราจะพัฒนามากกว่าคนอื่นถ้าเราบอกว่าถ้าเรามีความปลอดภัยคนอีกคนจะบอกว่าเราต้องปลอดภัยกว่าแปลว่าเราปลอดภัยจริง
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าเรามีความสุขเรามีความสุขยิ่งกว่าดังนั้นการที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถที่จะเป็นไปได้มากกว่า
ครับ อืม
มนุษย์คนอื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราเราดีกว่าเราปลอดภัยกว่าเรา safe กว่าเรา
อืม
สามารถมากกว่ามันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจดังนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่เลยเสาะหา
ครับ ครับ
สิ่งที่ที่เหลือเชื่อมากขึ้นในในในทั้งตัวเองทั้งคนอื่นนะฮะ
ครับ
คือถ้าคนคิดว่าทุกคนบินได้ทุกคนคงอยากบินได้แต่ถ้าทุกคนบินได้เสร็จเราคงคิดว่าเราอยากไปอวกาศได้หายใจในโดยที่ไม่มีออกซิเจนได้แล้วก็ไม่แก่ไม่เจ็บไข้ไม่
ครับ อืม
คือเราเราพยายามเสาะหาสิ่งที่ที่มากเกินกว่าที่ที่ เรา capable หรือมีความสามารถในปัจจุบันภาพยนตร์เลยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้มากเพราะว่าภาพยนตร์ให้ให้จินตนาการของคนเหล่านั้นรู้สึกว่าเขา
ครับ
มีประสบการณ์เข้าใกล้สิ่งเหล่านี้มากขึ้น
ชอบ Iron Man ครับเพราะว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์นะครับที่ไม่ได้พึ่งพาพลังวิเศษหรือว่า สิ่งเหนือธรรมชาติใดๆเลยอะครับ
เรามาพูดถึงสัตว์ประหลาดประเภทสุดท้ายกันครับ สัตว์ประหลาดที่ผมว่าสำหรับตัวผมเองแล้วผมรู้สึกว่าผมผมกลัวมากกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำนั่นก็คือมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์อย่างตัวละครของ Hannibal Lecter
ครับ
ใน Silence of the Lamb
ครับ
หรือว่าอย่างเจสัน
ครับ
หรือโอ้สารพัดตัวมากๆนะครับ
ฮะ
ในทางจิตวิทยาเนี่ยมันอธิบายที่มาของของความเบี่ยงเบนของจิตใจความเจ็บป่วยแบบนี้เนี่ยโดยหลักๆที่พบบ่อยเนี่ยก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยตัวเองเป็นคนที่โดนกระทำมาก่อน
ครับ อืม อืม
ก็จะเกิดความเก็บกดแล้วมาแสดงออกในรูปแบบที่มันกลับข้างก็คือไปกระทำต่อคนอื่นอันนี้ก็เป็นแบบสามัญแบบหนึ่งที่พบได้บ่อย
อืม ครับผม
ครับ
แล้วสำหรับพี่อดัมถือว่านี่เป็นสัตว์ประหลาดรูปแบบหนึ่งไหมครับ
ผมไม่คิดว่าเรียกว่าสัตว์ประหลาดดีกว่าผมคิด
ครับ
แต่ถ้าเรียกว่า monster ใช่
ครับ
แต่คำว่าสัตว์ประหลาดคงไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เอเลี่ยนไม่ใช่สิ่งที่เราแปลกออกไปแต่ว่า
อืม อืม
ในสิ่งเหล่านี้นี่ผมคิดว่าทำให้ให้เรารู้สึกว่าสิ่งคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ที่อยู่ร่วมกับสังคมได้แต่เราจะไปเรียกเขาว่าสัตว์ประหลาดก็
ครับ อืม
ก็กระไรอยู่คนเหล่านี้อาจจะต้องการการรักษาด้วยซ้ำนะครับดังนั้นหนังอาจจะสร้างให้เกิดความตื่นเต้นหรือตื้นตัน
ครับ ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบจับสิ่งเหล่านั้นมาแล้วสร้างสภาพแวดล้อมของของจิตใต้สำนึกของตัวละครให้เป็นอย่างไรแล้วแล้วตัวละครมุ่งไปในทิศทางไหนทิศทางที่ดีหรือทิศทางที่แย่
อืม ครับ
อืม
ครับผม เรามาพูดถึงภาพยนตร์ไทยกันบ้างดีกว่าว่า
ครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นภาพยนตร์ที่เป็นแนวไซไฟมานานมาก จนกระทั่งเมื่อเร็วๆมานี้มีภาพยนตร์เรื่องผีห่าอโยธยา
อ๋อหนังผมเอง ความความจริงความ
<laughs> ครับผม ถือว่าเป็นไซไฟไหมครับ
เอ่อเป็นครับอันนี้ถือว่าเป็นไซไฟเป็น sci-fi horror มันเป็นมันกึ่งเพราะว่าอย่างอย่างคำว่าซอมบี้ยุคแรกๆของซอมบี้คืออย่างหนังผมยุคแรกของซอมบี้เนี่ยก่อนปีหกสิบเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไสยศาสตร์วูดูเป็นวูดูเป็นพวกพวกเฮติพวกแอฟริกา
ครับ อืม เป็นวูดู อืม
แต่พอ
ครับ
มาหลัง หกสิบ คือหลังผู้กำกับจอร์จเอโรเมโรเริ่มทำตัวนี้แล้วเรียกว่าซอมบี้เป็นกิจจลักษณะเนี่ย
ครับ
ก็นะฮะก็มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคมากขึ้น ผมก็เลย visualize ออกมาเป็นภาพ แล้วก็เอามาลิงก์กับเหตุการณ์ในอดีตปี สองพันหนึ่งร้อยหก ถึง หนึ่งร้อยแปด ที่ที่ก็มีโรคห่าระบาดในอยุธยา
ครับ
ผมก็แค่เอามาแต่ว่าถามว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เราใช้เขาเรียกว่า probability หรือความเป็นไปได้ แล้วเอามาบวกกับจินตนาการเพิ่มเติมมากกว่าก็เป็นไซไฟประเภทหนึ่งครับ
อืม อืม ซอมบี้มีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่ที่จะมีการกัดแพร่เชื้อทำให้คนเราเปลี่ยนพฤติกรรมไป
เอ่อคงคงต้องแยกนิดหนึ่งนะครับซอมบี้เนี่ยซอมบี้จริงๆใน
ครับ
character ซึ่งซึ่งเขา บอกลักษณะว่าว่าฟื้นจาก
อืม
ตายแล้วมี character บางอย่าง อย่างเช่นอยู่ใต้บังคับของหมอผี
ครับ อืม
อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้คือคืออันที่มี report กัน แต่ว่าซอมบี้ในหนัง
ฮะ
ตั้งแต่ตระกูลผีชีวะมาถึงผีห่าอยุธยาเนี่ยเป็น
ฮะ
<laughs>
อีกซอมบี้อีกแบบหนึ่ง
อ่าครับผม
นะครับ ก็แยกกันนิดหนึ่งอันแรกเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้อยู่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันมีสารหลาย ๆ ตัว ซึ่งสามารถทำให้คน มีสภาพคล้ายกับเสียชีวิตไปชั่วคราว
อืม
ได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สารพิษจากปลาปักเป้า
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งอาจจะต้องรวมกับสารพิษอื่น ๆ ด้วย ฉะนั้นคำอธิบายอันหนึ่งเนี่ยในแง่ของคนตายแล้วฟื้นเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นซอมบี้แบบหนึ่งนะครับ แบบมาตรฐานเนี่ยก็คือโดนยาพิษพวกนี้โดนวางยานะครับทีนี้กลับมาในแบบที่อาจจะมีเชื้อไวรัสหรือเชื้ออย่างอื่น
ครับผม
เป็นตัวทำให้เกิดอาการอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนว่าจะมีอะไร
อืม
แบบนั้นนะครับ
สำหรับทั้งสองท่านแล้วเนี่ย ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ ให้อะไรกับคนดูบ้างครับ
อันที่ช่วยมากๆก็คือว่า มันมันเตรียมเตรียมสภาพจิตใจ เตรียมสภาพสติปัญญาเราเหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าแกนหลักของไซไฟทุกเรื่องมีเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าไซไฟนั้นจะอิงบนความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
ก็คืออิงบนคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า
อืม
ทีนี้เวลาเกิดคำถามแบบนี้มันก็จะมีเรื่องซึ่งอิงความจริงมากๆ แล้วแล้วก็ ช่วยให้เรา รอดชีวิตได้เวลาเจอเหตุการณ์อันตรายและในมุมกลับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ เด็กๆที่ได้ดูเนี่ยอยากจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์มากขึ้น ซึ่งจำเป็นกับประเทศนะครับ
ครับ
ประเทศถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคอย สนับสนุนอย่างมากๆแล้วเนี่ยโอกาสจะเดินหน้าไปได้ราบรื่นเนี่ยน้อยครับ
อืม ครับผม แล้วพี่อดำล่ะครับ
ก็อย่างที่บอกครับมันประกอบด้วย สอง สิ่งที่เป็นสำคัญแกนสำคัญของไซไฟคือ sci แล้วก็ fi ก็คือ
ครับ
ก็คือ science ก็คือวิทยาศาสตร์ แล้วก็ fiction fi เนี่ยคือ
ครับ
fiction คือคือจินตนาการคือเรื่องสมมุตินะครับภาพยนตร์เรื่องแรก
อืม
ๆ เลยผมต้องบอกภาพยนตร์เรื่องแรก ๆ ของของไซไฟแรก ๆ ของโลก A Trip to the Moon เนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นก่อนที่ มนุษย์จะสามารถไปถึงดวงจันทร์ได้สำเร็จนะฮะแล้วเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปดวงจันทร์ สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดในในวิทยาศาสตร์คือการตั้ง hypothesis หรือหรือสมมุติฐานนะฮะสมมุติฐานเหล่านี้จะต้อง
ครับ
base จากความจริง ถ้ามันเป็น science ถ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์ แต่ไอสิ่งที่มาคานกันด้วยด้วยความเป็นภาพยนตร์ด้วยความเป็นศาสตร์ของของ fiction เนี่ยไอไฟเนี่ย fiction ตรงเนี้ยเป็นการ push boundaries ของวิทยาศาสตร์ออกไปอีกทีหนึ่งคือ คือการใช้จินตนาการเข้ามา เข้ามาเติมเต็มในส่วนของวิทยาศาสตร์ เพราะต้อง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 พูดความจริงอย่างหนึ่งว่านักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งแล้วกันยังอยู่ในมุมมองของของการอยู่ในในในข้อเท็จจริงเป็นหลักนะครับผมข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ในในสิ่งที่ดั้งเดิมหรือข้อเท็จจริงทั่วไป
ครับ
แต่คำว่า fiction ตรงนี้หน้าที่ของพวกผมในฐานะของคนทำหนังนะในฐานะของคนคนเป็นคนทำไซไฟแล้วกันนะ science fiction คือการ
อืม
push boundaries ของวิทยาศาสตร์ตรงนี้ออกไปนะเราจะมีคนอย่าง Arthur C. Clarke อย่าง Jules Verne อย่าง
ครับ
James Cameron อย่าง Spielberg คนเหล่านี้ push ส่วนของไฟส่วนของ fiction ออกไปเพื่อที่จะให้ hypothesis หรือข้อสมมุติฐานเหล่านี้กว้างมากขึ้น ความเป็นไปได้ของสมมุติฐานมีกว้างขึ้น จากเดิมเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเรามีสมมุติฐานแบบนี้ แต่ผู้สร้างภาพยนตร์หรือผู้นักเขียนหรือคนทำงานไซไฟ push ตรงนี้ออกไป ดันตรงนี้ออกไปให้สมมติฐานมันมีได้กว้างขึ้นนะ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ แม้ว่า monster ในโลกภาพยนตร์นั้นจะสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจมาแล้วมากมายหลายต่อหลายครั้ง แต่หนึ่งประเด็นที่เรามักจะเห็นอยู่ในเกือบทุกๆเรื่อง ก็คือการควบคุมพลังที่ได้มา แล้วการเลือกใช้พลังนั้นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง หรือเพื่อคนรอบข้าง เช่นเดียวกันกับวิทยาศาสตร์ครับ ที่เราสามารถเลือกใช้มันเพื่อทำลาย หรือสร้างสรรค์ก็ได้ครับ มาเปิดมุมมองโลกวิทยาศาสตร์ ผ่านมุมมองโลกภาพยนตร์กันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า กับรายการ SciFi SciFilm หนังวิทย์พลิกโลก วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
You are now about to enter.